บา นี้ นี่ละแม่บุญเฉลิมเอ้ยอิมนา ตกมาสู่มือนี้เพิ่นว่านาบ่มีเจ้า เข้ากะบ่มีลาน อิมนา ตกวางพระศรีอานเสียลงมาภายโพดตกวางที่คนโหดสิขาฟันลั่นแทง ออกจนแผ่นดินแดงยอมสีด้วยเลือดตกหอดวางคนเดือดสิแกงแย่งชิงดีแม่นบ่น้อม นะละแม่เอ้ยแม่ออกจนปัตตภีควรกุมสุมให้พระพุทธองค์เพิ่นสิเปลี่ยนยุคใหม่เสียทอนห่มโพสีออกจากสองนอสามปีขันจอกุนเด้อข้างหน้าพระพุทธธรรมนายเพิ่นว่าจากสิแม่นจอใด ขันแม่นจอไว้ไว้เห็นไกลดอกมอมอพุทธธรรมนายเพิ่นสอคือสิแม่นความจริงเดี๋ยวนี้ผู้กระดึงก็เป็นเมืองเป็นบ้านดงลานก็เป็นทุ่งหงเสียเบียนนอผ่านฟ้ามาไกลหน้าก็บ่มี อิมนะ ละแม่บุญชะเลิมเอ๋ยขอนสิเป็นเสาเฮือนก็บ่มีพ่อตนคนถือศีลก็มีหน่อยคนแขนโนหมอมินเดี๋ยวนี้ไก่สิสินคำสอนเจ้านอพุทโธ นะละเตียงแต่ตัวนกโก ก็ล้วนแต่เสียงลวงตามันเสียพาเฮาหลงปองทางขึ้นบ้านลืมสะพานที่เคยข้ามขึ้นเมืองนบาน เก่าโอเหตุเดียน องค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้าเพิ่นวางไว้ให้ไต่ตามเนี่ยเดิมละให้เฮาข้ามแม่น้ำโอคาเองกันดาน เดี๋ยวนี้มันมีหลายสิจองดึงเอาไว้ ไผบ่ไว้ว่าฟ้าวสิเหลียวเห็นตั้งแต่ไงพระพุทธองค์องค์ใหม่ พระพุทธเจ้าองค์ใหม่สิลงปวดโลกหน้าไผ่ซาเม่นบ่ทัน ยนะเดี๋ยวนี้เนาะศาสนาจอจันเขียวคุณขันหมุนไปไฟมาไล่กำลังลูกเพจเผาเมืองบ้านภาษีอ่านสิเอาไว้โพสีสามโฮมตั้งแต่นั้นไฟสีใหม่จีเผาเดี๋ยวนี้นั่นกำลังควันอุดเอาเผาโมฟงคน นะ ขันไผ่มีโนบนไหลจังสิกายดอกไปบนศาสนาโครมคอนฮอนลงคือห่างลี ละพ่อแม่เอ้ยตาขึงท้องที่เคยขี่เพิ่นสิยับออกเลื่อยเพิ่นสิยับออกเลื่อยคนบุญข้างว่าบอดลายดอกแม่เอ้ยนะละคำทำนายพุทธองค์ฟังไว้ฟังไปแม่นจงโปงเดี๋ยวนี้นั้นฝนตกหวยห้ำทงฝูงหมูกบเขียดห้องคนจ้องแต่เสี่ยวเมียนบ่ยายนะละฝูงอึ่งอย่างอึ่งเผาบ่ได้ไข่ในหนองคนไปรอคอยจับแต่บ่ทันลงน้ำในหน้าทามหน้าห่วยบ่หวังเลย เสียดาย ไข่ กบตัวน้อยตัวใหญ่ไฟหม้อแบตเตอรี่น้ำจีย่างบ่เปลี่ยนละ ละเขานี่นาป่านี่น้ำนาทำกะแห่งไง นกพิราบเป็ดไก่กะสิเกิดโลกไล่เจ้านายขาฟังเจ้านายขาแม่นกลฟัง ละนายแผ่นดินเกิดมาลึงตึงตังน้ำล้นฟังคนกะตายดอกยายเอ้ยนะละคำทำนายพุทธองค์เพื่อนสิตรงน้อยเห็นแจ้งถึงยามแลงยามเศร้าของกินอยู่ตลาดพ่อแม่ขาดลูกเต้า สิคอยเลีย ว่าเต ลานสันดอกนา พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ บ้านกาพระคอยนี่เอ่ เออเออเออ คันฟังแล้ว แม่นบ่ยายสั้นดอกนา สาย ทาน โยม โอม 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 โอ โอ้ย โอ้ย นอ